กายทิพย์นามกาย คติธรรมทางพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า ในอัตภาพร่างกายของมนุษย์และสัตว์ที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ มีกายที่ซ้อนกันอยู่3ชั้นนั้นก็คือ กายธรรมหรือจิตหนึ่ง กายทิพย์หรือนามกายหนึ่ง และกายเนื้อหรือรูปกายหนึ่ง กายธรรมหรือจิตนั้นเป็นกายชั้นในสุดของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่เป็นอยู่ และดำรงไว้ซึ่งความรู้ของตนเองตลอดทุกกาลสมัย โดยไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยทำให้มีให้เป็นเลย และเห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ ความรู้ของคน ก็รู้อย่างคน ความรู้ของสัตว์ก็รู้อย่างสัตว์ ความรู้ของพระพรหมก็รู้อย่างพระพรหม ต่างกันเป็นพวกๆไป มีปรากฏในคัญญสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่ากายธรรมก็ดี กายพรหมก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นชื่อของตถาคตทั้งสิ้น ไม่เคยเกิดไม่เคยดับหายสูญไปไหนเลย กายธรรมนี้เมื่อได้เข้ามาอยู่ในโลก คือเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็ดี ก็เป็นประธานของสังขารธรรมทั้งหลาย และมีคุณภาพปราดเปรียวว่องไวในการเคลื่อนตัวไปรับรู้อารมณ์ได้อย่างรวดเร็วที่สุด ไม่มีวัตถุทึบอย่างใดขวางกั้นไว้ได้เลย และอยู่เหนือการเกิดการดับของสังขารธรรมอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือ กายธรรม เป็นอมตะธรรม กายทิพย์หรือนามกายหรือนามรูปหรือที่เรียกว่าทิพยกาย หรือที่เรียกว่าโอปปาติกะ หรืออธิสนามกาย อันนี้จะมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อเป็นกายละเอียดที่ห่อหุ้มกายธรรมไว้ กายทิพย์เป็นกายที่เกิดจากจิตยึดถือความนึกคิดถึงอารมณ์ไว้ ดังนั้นจึงสามารถเคลื่อนไหวออกจากความรู้สึกนึกคิดเรื่องหนึ่งไปยังอีกเรื่องหนึ่งได้อย่างปราดเปรียวเหมือนกายธรรม และเปลี่ยนคุณภาพเป็นผ่องใสบ้างเศร้าหมองบ้าง ตามความคิดปรุงแต่งให้เป็นไป ไม่ได้ดับหายสูญไปไหน ตลอดเวลาที่เวียนว่ายอยู่ในสังสารจักร แต่ถ้าปฏิบัติมรรคมีองค์แปดจนแยกเรื่องที่นึกคิดออกไปได้อย่างสิ้นเชิง จนบรรลุอรหัตผลแล้ว กายทิพย์นี้จึงแตกสลายตายสนิท ดังนั้นเมื่อรูปกายเนื้อแตกสลายไปก็จะไม่มีกายทิพย์จุติปฏิสนธิอีกต่อไป กายเนื้อหรือว่ารูปกาย เป็นกายหยาบประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ เกิดจากบิดามารดาเติบโตด้วยข้าวสุกขนมสดมีทวารห้าแห่งสำหรับรับรู้อารมณ์ภายนอกคือทางตาหูจมูกลิ้นและกายสัมผัส มีอายุยืนยาวเพียงชาติเดียวสั้นบ้างยาวบ้างแต่ไม่เกิน100 ปีเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดับสูญสลาย กายเนื้อสามารถแลเห็นได้ด้วยตาเปล่าๆเป็นกายชั้นนอกที่สุดของคนและสัตว์ทั้งหลาย สรุปในอัตภาพร่างกายของทั้งมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นมีจิตหรือว่ากายธรรมเป็นประธาน ซ้อนอยู่ภายในกายทิพย์ และกายทิพย์ก็ซ้อนอยู่ภายในกายเนื้อรวมเป็น3ชั้นด้วยกัน กายทั้ง3ชั้นนี้มีความเป็นอยู่เกี่ยวเนื่องและเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันตลอดเวลา คำว่าเกิดถึงตายหมายถึงการเกิดและการตายของรูปกายเนื้อเท่านั้น คำว่าจุติปฏิสนธิ หมายถึงการเคลื่อนออกและการหยั่งลงเกิดของกายทิพย์ซึ่งเป็นอุบัติขึ้นทางจิตโดยเฉพาะ กายทิพย์ไม่ได้เกิด หรือว่าตายตามกายเนื้อไปด้วย กายทิพย์บางทีก็เรียกว่า อธิสมานกาย หรือกายที่มองไม่เห็นด้วยตา จัดเป็นกายละเอียดที่ซ้อนอยู่ภายในกายเนื้อของมนุษย์และสัตว์ทุกรูปทุกนาม มีอวัยวะใหญ่น้อยครบถ้วนและมีอินทรีย์ไม่บกพร่องแต่ไม่อาจแลเห็นด้วยตาได้ ในคัมภีร์พระอภิธรรมเรียกว่านามกาย อันได้แก่เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณรวม4ประการนี้ กายที่เป็นกายที่เกิดจากจิตยึดถือความนึกความคิดถึงอารมณ์ไว้ มีความว่องไวปราดเปรียวเช่นเดียวกับจิตก็คือสามารถเคลื่อนผ่านทะลุวัตถุแท่งทึบหนาๆที่อยู่ไกลๆอย่างไม่มีขีดจำกัดเพื่อออกไปรับรู้อารมณ์ต่างๆภายนอกกายเนื้อได้โดยสะดวก และไม่เสียเวลาแม้แต่เพียงวินาทีเดียว เพียงแต่นึกน้อมเท่านั้นก็สำเร็จประโยชน์ได้ภายในลัดนิ้วมือเท่านั้น เมื่อกายเนื้อซึ่งมีกายทิพย์ซ้อนอยู่ ดับลงไปกายทิพย์ก็ต้องจุติเคลื่อนออกไปโดยจิตจะยึดอารมณ์ที่ประทับใจที่ทำไว้ในอดีตเป็นปฏิสนธิวิญญาณ อย่างลงสู่ครรภ์มารดาที่มีเหตุปัจจัยพร้อมคือมีประจำเดือนและอยู่ร่วมกับบิดาพอดี สร้างกายเนื้อชุดใหม่ ตามกำลังของกรรมที่ได้กระทำเอาไว้ ซึ่งจะได้ใช้เป็นสื่อสำหรับรับรู้อารมณ์เป็นภพชาติอีกต่อไป ในระหว่างที่ปฏิสนธิวิญญาณอย่างลงสู่ครรภ์มารดาจนกระทั่งคลอดออกมาได้ 45 วันนั้นกายทิพย์ยังไม่สามารถใช้สอยร่างกายเนื้อให้รับรู้อารมณ์ได้ กายทิพย์จะทำหน้าที่คุ้มครองปกป้องรักษาให้เจริญเติบโต จากนั้นจึงค่อยฝึกบังคับร่างกายทารกนั้นให้รู้จักวิธีรับรู้อารมณ์ โดยเริ่มฝึกตั้งแต่ให้รู้จักนึกให้รู้จักคิด เหมือนดังที่เคยบังคับร่างกายเนื้อชุดเก่า ที่ได้ดับสูญไปแล้วให้รับรู้อารมณ์ได้เหมือนในชาติที่แล้วเช่นเดียวกัน เนื่องจากกายทิพย์เกิดจากจิตพอใจและเข้าไปยึดถือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนื่องด้วยอารมณ์ไว้ดังนั้น ถ้าจิตยังคงมีความพอใจเข้าไปยึดถืออารมณ์ไว้ตราบใด ก็จะสร้างกายทิพย์ให้มีอายุยืนยาวได้ตราบนั้น กายทิพย์จึงมีอายุยืนยาวตลอดเวลาที่เวียนว่ายอยู่ในสังสารจักรนี้ แต่ถ้าผู้ใดปฏิบัติมรรคมีองค์แปด อันมีสัมมาสมาธิเป็นบาทฐานแล้ว ย่อมสร้างพลังจิตในการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายออกไปได้ ดังนั้น จึงสามารถสกัดกั้นความปราดเปรียวของกายทิพย์ให้อ่อนกำลังลงได้ ถ้าปฏิบัติมรรคมีองค์แปดถึงขั้นบรรลุอรหัตผลแล้ว กายทิพย์จะดับสูญทันที คงเหลือแต่จิตบริสุทธิ์ที่เรียกว่า กายธรรมอันเป็นแหล่งกำเนิดของคุณงามความดีทั้งหลาย ซึ่งเป็นพุทธภาวะที่สงบสว่างสะอาดร่มเย็นและเป็นสุข จิตบริสุทธิ์ชั้นพุทโธนี้ จะหลุดพ้นจากการครอบงำของอารมณ์ทั้งหลายไม่ปรุงแต่งให้เกิดกายทิพย์ ซึ่งเป็นเหตุให้สร้างภพสร้างชาติใหม่อีกต่อไป การทำงานของกายทิพย์เมื่อนอนฝัน ผู้ที่นอนแต่ไม่ฝันนั้น นั่นแสดงว่ากายทิพย์ยังไม่ได้ทำงาน คือยังไม่ได้นำเอาอารมณ์ที่เคยรู้เคยเห็นและจดจำไว้ออกมาแสดงให้ปรากฏอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าจิตรวมกับอารมณ์ที่จดจำไว้ก็จะสร้างเป็นกายทิพย์ขึ้น แล้วจะทำให้เกิดความฝันขึ้นมาทันที ผู้ที่ฝันจะรู้สึกว่าตนเองนั้นแสดงการรู้เห็นในสิ่งต่างๆเหมือนจริงทุกประการ และเคลื่อนไหวตัวได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วมากโดยไม่รู้ว่าตนเองกำลังฝันหรือตนเองเป็นเพียงกายทิพย์เท่านั้น เพราะว่ากายทิพย์ที่กำลังปรากฏจะมีรูปร่างหน้าตาและนิสัยใจคอเหมือนผู้ที่นอนฝันทุกประการ แต่ไม่ได้รวมอยู่กับกายเนื้อที่กำลังหลับอยู่ ดังนั้นจึงอยู่ในโลกของอธิสมานกาย ซึ่งไม่อาจแลเห็นด้วยตาเนื้อได้ ผู้ที่มีความฝันจึงอาจจะติดต่อกับบุคคลที่มีกายทิพย์ด้วยกันในบางครั้งได้เหมือนกัน เมื่อขณะที่กายทิพย์วางกายเนื้อออกไปอยู่กับอารมณ์ที่เคยรู้เห็นมาในอดีต ไม่ว่าจะออกไปไกลสักเพียงใดก็ตาม ก็จะมีสายโยงใยแห่งชีวิต นั่นก็คือความจำได้และความยึดถือกายเนื้อ คอยเชื่อมโยงกายเนื้อกับกายทิพย์ไว้ด้วยกันเสมอ ในระหว่างนี้ ถ้ามีสิ่งใดมากระทบกระเทือนกายเนื้อของผู้ที่ฝันนั้น ก็จะกระเทือนถึงกายทิพย์ด้วยและดึงให้ถอยคืนสู่กายเนื้อทันที ผู้ที่นอนฝันก็จะหยุดฝันทันทีเช่นกันและตื่นขึ้นมาทำงานรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นและก็กายสัมผัส ทางกายเนื้อตามเดิม สายโยงใยแห่งชีวิตนี้ ถ้าขาดออกจากกันในขณะที่กายทิพย์แยกออกไปจากกายเนื้อเพราะนอนแล้วฝันนั้น หรือเพราะร่างกายเนื้อแตกทำลายก็ตาม กายทิพย์จะไม่หวนกลับเข้าไปสู่กายเนื้ออีกบุคคลผู้นั้นจะตายทันที ส่วนกายทิพย์ ก็จะทำหน้าที่จุติและปฏิสนธิไปสู่ภพชาติใหม่ตามกรรมของตนที่ได้กระทำไว้ กายเนื้อและกายทิพย์จะทำงานเป็นเหตุเป็นผลสัมพันธ์กันเสมอ ถ้าจะพูดโดยหลักแห่งกรรมแล้วเนี่ยกายทิพย์ เป็นผู้คิดและตั้งเจตนา สั่งให้กายเนื้อกระทำตอบต่ออารมณ์โดยทางกายกับวาจา จึงทำให้เกิดเป็นกรรม ครบทั้งสามทวารคือกายวาจาและใจ แล้วก็ส่งผลให้กายทิพย์ผ่องใสหรือเศร้าหมอง ตามชนิดของกรรมนั้นๆพร้อมกันด้วยเสมอไป ถ้ากรรมที่ได้กระทำไปนั้นเป็นกุศลคือกรรมดีมีประโยชน์แก่สังคมก็จะทำให้กายทิพย์ผ่องใสสวยสดงดงาม และส่งผลกลับไปยังผิวพรรณหน้าตาของรูปกายเนื้อให้สดชื่นแจ่มใสไปด้วย แต่ถ้ากรรมที่ได้กระทำไว้นั้นเป็นอกุศลกรรมหรือกรรมไม่ดี มีโทษทำให้สังคมเดือดร้อนก็จะทำให้กายทิพย์มืดมัวเศร้าหมองและส่งผลกลับไปยังผิวพรรณหน้าตาของรูปกายเนื้อให้ซูบซีดเศร้าหมอง หมดสง่าราศีไปด้วยเช่นกัน ส่วนจะสวยสดงดงามผ่องใสหรือมืดมัวเศร้าหมองมากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับเจตนาความหนักเบาและความพยายามของการกระทำกรรมเป็นสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกบันทึกสั่งสมไว้เป็นกรรมติดอยู่ที่จิตดังที่เรียกว่ากรรมภพต่อไป กายทิพย์ฝ่ายผ่องใสสวยสดงดงามจัดเป็นพวกสุคติภูมิ ซึ่งได้แก่มนุษย์เทพเทวดาและพรหมทั้งหลาย ส่วนกายทิพย์ฝ่ายมืดมัวเศร้าหมองจัดเป็นพวกทุคติภูมิ ซึ่งได้แก่สัตว์นรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉาน ซึ่งก็จะต้องอยู่แยกกันในเมื่อรูปร่างกายเนื้อตายลงไป โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงหรือเปลี่ยนคติเป็นอย่างอื่นได้เลย ความคิดเป็นอาการของจิตที่เกิดขึ้น เมื่อจิตคิดนึกถึงอารมณ์ที่จดจำไว้เป็นสัญญา หรือจิตนึกคิดปรุงแต่งต่อไปหลังจากรับรู้อารมณ์ภายนอก ผ่านตา ผ่านหู ผ่านจมูก ลิ้นและกาย ดังนั้นแล้วความคิดจึงเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีอารมณ์มากระทบไม่ว่าอารมณ์ภายในหรืออารมณ์ภายนอกก็ตาม รวมเป็น6ช่องทางด้วยกัน นั่นก็คือรูป เสียง กลิ่น รส กายสัมผัส ความนึกคิดทางใจ เมื่อได้คิดใคร่ครวญดีแล้ว ก็สรุปตัดสินใจ แสดงเป็นความประพฤติทางกายกับวาจา ครบทั้งสามทวารในที่สุด การสรุปตัดสินใจของจิตเช่นนี้ เป็นการตั้งเจตนา ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าการตั้งเจตนาไว้นี้คือกรรม ซึ่งจะถูกบันทึกไว้ที่จิต ตามความหนักเบาของการยึดถือเสมอ ไม่ว่าจะจดจำไว้ได้หรือไม่ก็ตาม ทั้งนี้หมายความว่าถ้ายังไม่มีอารมณ์ใดๆมากระทบจิต ความคิดก็ยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ามีอารมณ์มากระทบไม่ว่าจะภายในก็ดีภายนอกก็ดี ความคิดก็จะเกิดขึ้น แล้วปรุงแต่งครอบงำจิตให้เกิดความยินดียินร้ายตามมาด้วย ดังนั้นความคิดจึงเป็นเรื่องของโลกที่ปรุงแต่งให้โลกเป็นไปเหมือนกับทุกชีวิตทุกคน ถ้าเป็นอารมณ์ที่น่าพึงพอใจน่ารักใคร่ จิตก็คิดตอบโต้อารมณ์ออกมาในรูปของความยินดี และอยากแสวงหาอารมณ์นั้นมาครอบครองไว้ แต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่น่าเกลียดน่าชัง จิตก็จะคิดโต้ตอบอารมณ์ออกมาในรูปของความยินร้าย และคิดผลักไสออกไปให้พ้น ทั้งนี้แสดงว่าในขณะที่ตื่นนอนอยู่ รวมทั้งในขณะที่นอนฝันด้วยนั้น จิตจะต้องแสดงอาการยินดียินร้ายที่เกิดขึ้นเนื่องด้วยอารมณ์ตลอดเวลา สับเปลี่ยนหมุนเวียน และตอบโต้ต่ออารมณ์ตลอดชีวิต โดยไม่มีที่สิ้นสุด เราเรียกจิตที่ถูกอารมณ์ปรุงแต่งให้เสียคุณภาพไปจากเดิมว่า จิตสังขารหรือความคิดหรือก็คือกายทิพย์นั่นเอง พระอภิธรรมเรียกว่าเจตสิกหรือสิ่งที่เกิดขึ้นที่จิต เนื่องจากความคิดเกิดขึ้นแก่ทุกคนได้ตลอดเวลา อันเป็นผลให้เกิดกรรม โดยจะบันทึกไว้ที่จิตทุกอย่าง ซึ่งจะไม่มีวันลบเลือนไปได้เลย จนกว่าจะชดใช้กรรมให้หมดเรียบร้อยเสียก่อน ด้วยเหตุนี้ มนุษย์ทุกคนจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงผลของกรรมที่ตนได้กระทำได้เลย ดังนั้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ควรที่จะได้บำเพ็ญจิตใจให้มีพลังเหนือกว่าอารมณ์ทั้งหลาย โดยสร้างพลังสติให้เกิดขึ้นที่ฐานที่ตั้งสติอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่จนชำนิชำนาญเพื่อให้มีความสามารถในการปล่อยวางอารมณ์ และอาการของจิตที่เนื่องด้วยอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยมิชักช้านั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ